โอเคครับสวัสดีครับ ครับอ่า
สวัสดีค่ะ
วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่นะครับผมสาธิตจิตจำนงพัฒนากรรับผิดชอบตำบลเชียรใหญ่นะครับนะวันนี้ก็ลงมาครัวเรือนอของเด็กนะครับซึ่งได้รับทุนจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทนะครับ นะก็ เด็กหญิงพิชยาภาหมวดพลนะครับ
ค่ะค่ะ
นะตอนนี้ผมก็อยู่กับผู้ปกครองนะครับ
ค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
ชื่อนางสาววันซี่ค่ะผัวเหนียว
ครับอ่า แล้วเป็นเป็นอะไรกับเด็กนะครับ
เป็นยาย
อ่าเป็นยายของเด็กนะครับ
ยายค่ะ
แล้วซึ่งพ่อแม่ของเด็กเนี่ยก็คือไม่ได้อยู่ที่นี่
ไม่ได้อยู่
เขาแยกกัน
ค่ะ
อ่านะครับนะตอนนี้ก็คือที่ว่าอยู่กับยายยายก็เลี้ยงดูอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
อ่า ในครัวเรือนเนี้ยนะครับมีอยู่กี่คนนะครับอยู่กันด้วยกัน
สามคน
อยู่กันสามคน
ค่ะ
ก็คือรวมต่างเด็กกัน
ต่างเด็กกันสามคน
นะครับ ซึ่งบ้านหลังเนี้ยก็คือ
ไม่ใช่บ้านเองบ้านของหน้าสาว
อ๋อบ้านนี้คือเขาไว้อยู่
ค่ะ
นะครับ
นั่นนะก็ไปยกไม้ตรงนั้นตรงร่างโน้นมาอยู่ร่างนี้
อืมซึ่งเดี๋ยวหลังนี้ก็ พออ่าเขาไม่อยู่เขาก็เลยให้เรามาอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะก็ถือว่านี่บ้านหลังนี้ก็คือไม่อ่าไม่ได้เป็นกล้อง
ไม่ได้เป็นของเอง
อ่าของของเองนะครับ
ค่ะ
นะก็ตั้งแต่นี้อ่าเด็กตอนนี้ก็คือไปเรียนอยู่
ไปเรียน
นะเด็กอายุสี่ขวบนะครับ
มันยัง มันไม่เรื่องที่ควบทีที
นะ อ่า
ยังต้องทำเดือน
ครับ นะก็ถือว่าไปเรียนโรงเรียนอาทุนเด็กเล็กนะของอบต
สีสีบางว่า
ครับ ก็ถือว่าอ่าครัวเรือนนี้นะครับนะนอกจากว่า เรามาเห็นสภาพความเป็นอยู่เนี่ยโอเคบ้านนี้พออยู่ได้แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของรายได้อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเราได้มาจากไหนมั่งครับ
นั่นน่ะแต่มัน
รับจ้างเก็บรีบรี
รับจ้างย่างค่ะ ล้างจานเลย
ครับ มีงานมีการก็คือเราก็ไปรับจ้างหลังยาน
ค่ะ
ซึ่งทีนี้ไอ้เก็บรีบรีวันละถ้าได้ได้นี่ได้
ก็วันละทำที่โรยได้เลยถ้าไปยัง
อืม
ที่โรยได้
ตามที่รอยนะครับนะนี่ก็ถือว่ารายได้นอกจากนั้นก็คือของอ่าบากามี
ค่ะ
อ่าเรื่องของเงินผู้สูงอายุ
ค่ะ
นะพอได้มั่งค่าใช้จ่ายแล้วก็เด็กก็มี อ่า
มี
นุ่นเด็กนะครับนะค่าหกร้อยใช่ไหม
หกโรย
อันนี้เดือนละหกร้อยนะครับ
ค่ะ
นะก็นี่ก็ถือว่าอย่างน้อยๆก็คือพอได้ใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับนะในครัวแล้วตั้งแต่นี้เราปลูกอะไรมั่งกับข้างๆบ้านเนี่ยนะผักสวนครัว
ไม่ปลูกอะไรเนี่ย
นะเตียนก็คือเล็กๆน้อยๆดิปลีมั่งต้มนาวมั่งนะครับ
ค่ะ
นะก็พอได้ลดนะเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เพราะว่าเรามีบริเวณบ้านนะก็ถือว่ากว้างอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะสามารถที่จะปลูกพืชผักต่างๆได้นะครับ นะมีต้นพร้าวต้นอะไรก็ไร่ต้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
นะเดี๋ยวก็สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับนะก็ อาจจะโอกาสหน้านะมาเยี่ยมแล้วก็มา
ค่ะ
หมอพืชผักให้
ค่ะ
นะครับนะวันนี้เนี่ยมาเยี่ยมดูก่อนว่าครัวเรือนของเรานะครับนะมีการบริหารจัดการไปขนาดไหนอย่างไรนะครับ
ค่ะ
นะวันนี้ก็ให้กำลังใจ
ค่ะ
นะครับนะได้รับไปกี่บาท
ปาหน้า
อ่าหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับนะกองทุนพัฒนาเด็กชนบทพัฒนาชุมชนจังหวัดก็ได้ จัดสรรมานะครับให้อำเภอเชียรใหญ่นะทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทวันนี้ก็ก็เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ดีค่ะ